ครับ เป็นอีกหนึ่งเครื่องครับที่เราพร้อมจัดส่งให้กับลูกค้าภายในวันนี้นะครับ ครับ ตอนนี้คิวที่หนึ่งของวันนี้นะครับ ก็ ไปส่งลู่วิ่งไฟฟ้านะครับพร้อมเจ้าหน้าที่
อีกสี่ร้อยเมตร วิ่งตรงต่อไปยังถนนหมายเลขสี่ร้อยสาม
ที่จะแนะนำบ้านลูก ถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สักครู่ก็ทางร้านก็จะแนะนำวิธีการใช้งานและก็การดูแลรักษานะครับ ครับ ทางร้านขออนุญาตภาพและวิดีโอลูกค้าสักครู่เดียวนะครับ การเข้าแอปอะไรต่างๆ หรือวิธีการใช้งาน เราจะได้เล่นถูกนะครับ ลูกค้าจะได้เล่นถูกต้อง เครื่องก็จะได้คุณภาพมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นเข้าไปโปรแกรม หน้าหลักให้เรารีก่อนนะครับ เพื่อเคลียร์หน้าจอก่อน เคลียร์สองครั้ง stop สองครั้ง สักครู่เดียว ก็มา reset อีกทีหนึ่งเพื่อให้ตัวเลขเป็นศูนย์ทั้งหมด อันนี้คือ reset นะครับ ต่อไปเราเข้าโปรแกรม โปรแกรมที่หนึ่งเนี่ยครับ พี หนึ่ง โปรแกรมที่หนึ่ง สามสิบนาที นะครับ ผม